นวกะภิกษุพรรษกาล 2566 พระภูมิ สุภูมิโกเลขที่ 7 คณะกุฏิ สำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร เรียงความแก้กระทู้ธรรมครั้งที่ 8 โกโธ ดุมเมธโคจโร ความโกรธเป็นอารมณ์ของคนมีปัญญาทราม ณ บัดนี้จักได้อธิบายขยายเนื้อความแห่งกระทู้สุภาษิต ที่ยกขึ้นไว้ณเบื้องต้น เพื่อเป็นแนวทางแห่งการศึกษา และประพฤติปฏิบัติสำหรับผู้สนใจในศาสนธรรมเป็นลำดับสืบไป ดำเนินความว่าความโกรธคือความไม่พอใจ ความขุ่นเคืองใจ เกิดขึ้นจากการประสบกับอารมณ์หรือสิ่งที่ไม่ชอบใจไม่ถูกใจ เช่น ถูกผู้อื่นตำหนิ หรือได้ยินคำสบประมาทเป็นต้น เมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะเกิดความขุ่นเคืองภายในใจ คิดอยากจะลงมือทำร้ายผู้นั้น หรือทำลายสิ่งของให้ย่อยยับไป ความโกรธเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะทำลายสติปัญญา ไม่คำนึงถึงความถูกผิด และยังเป็นบ่อกเกิดแห่งอกุศลธรรมทั้งหลาย กล่าวคือ เมื่อเกิดความโกรธขึ้น ถ้าไม่สามารถควบคุมได้ ผู้นั้นจะหาทางตอบโต้โดยทันที ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม เรียกว่าโทสะ แต่ถ้าไม่สามารถตอบโต้ได้ในขณะนั้น ก็จะจดจำไว้และหาทางลงมือกระทำภายหลัง เรียกว่าพยาบาท ความโกรธเมื่อเกิดขึ้นกับผู้ใด จะคาดเดาการกระทำของผู้นั้นได้ยาก เพราะเมื่อโกรธแล้วจะไม่คำนึงถึงศีลธรรม หรือถูกผิดอะไรทั้งสิ้น มุ่งแต่จะสร้างความพินาศให้เกิดขึ้น ผู้ที่เป็นเช่นนี้ขาดขันติคือความอดทนอดกลั้น ผู้ที่ใช้ขันติในการดำเนินชีวิต ผู้นั้นมีปัญญามองเห็นโทษของอารมณ์ความโกรธ จึงมีความอดทนต่อสิ่งที่มากระทบกระทั่ง และไม่เก็บมาเป็นโทสะ ดังนั้น ความโกรธคือความไม่พอใจ ความขุ่นเคืองใจ ถ้าไม่สามารถควบคุมอารมณ์โกรธนี้ได้ จะทำให้เกิดความพินาศต่อตนเองและผู้อื่น จึงกล่าวว่าบุคคลประเภทนี้มีปัญญาทราม สมดังสุภาษิตที่มาในสังยุตตนิกายสคาถวรรคว่า ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ดำเนินความว่า ปัญญาแปลว่าความรอบรู้ เป็นเหมือนแสงสว่างส่องทางชีวิต ให้สำเร็จได้รู้ทางแห่งความเสื่อม รู้ทางแห่งความเจริญ ปัญญาที่ชอบมีลักษณะเป็นความฉลาดรู้ ความจัดเจน การวินิจฉัยถูกต้อง สามัญสำนึกดี มีเหตุผลในสิ่งทั้งหลาย การที่จะปฏิบัติตนเพื่อฝึกปัญญาให้ไปในทางเจริญ ต้องอาศัยปัญญาที่เรียกว่าโลกุตตรปัญญาคือปัญญาเหนือโลก เกิดขึ้นได้โดยการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ด้วยการสำรวมอินทรีย์ทั้ง 5 ได้แก่ 1. สัตทินทรีย์คือ การน้อมใจเชื่อมั่นในพระพุทธคุณ 2. วิริยินทรีย์คือความบักบั่นความหมั่นความพยายาม 3. สตินทรีย์คือการที่บุคคลตั้งสติระลึกรู้โดยมีความเพียรมีสัมปชัญญะ 4. สมาธินทรีย์คือ จิตที่ผ่านการประพฤติปฏิบัติมาโดยลำดับตามขั้นตอนของสมถกรรมฐาน 5. ปัญญินทรีย์คือ กิริยาที่รู้ชัดการวิจัยความไม่หลง หรือการวิจัยธรรมะจนเกิดปัญญา การปฏิบัติกรรมฐานทุกคราว ต้องมีโยนิโสมนสิการ แปลว่าการทำไว้ในใจโดยแยบคาย ได้แก่การใช้ปัญญาพิจารณาให้ทราบตระหนัก แน่ถึงเหตุผลในการปฏิบัตินั้นๆ ตามเป็นจริง เมื่อใช้ปัญญาดังนี้ จึงจะไม่ปฏิบัติผิดทาง การใช้ปัญญาอบรมเพิ่มเติมปัญญา ให้ส่องสว่างยิ่งขึ้นโดยลำดับ จึงเป็นเหตุผลให้มองเห็นสัจจะ คือ ให้ความรู้แจ้งเห็นจริง ให้บรรลุสุขประโยชน์ตั้งแต่ขั้นต้นจนถึงขั้นสูงสุด เพราะปัญญาขั้นสูงสุดคือปัญญาที่สมบูรณ์เต็มที่ ย่อมทำให้จิตประภัสสรคือผุดผ่องสว่างเต็มที่ สรุปความว่า ความโกรธคือความไม่พอใจขุ่นเคืองใจ ถ้าไม่สามารถควบคุมอารมณ์โกรธได้ จะทำให้เกิดความพินาศต่อบุคคลและสิ่งของ จึงกล่าวว่าคนแบบนี้มีปัญญาทราม ฉะนั้น มนุษย์ควรใช้ปัญญาอบรมเพิ่มเติมปัญญา ให้มองเห็นสัจจะ คือความรู้แจ้งเห็นจริง ไม่หลงไปกับสิ่งยั่วยุต่างๆ ที่จะทำให้เกิดความโกรธ สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ยกขึ้นเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นว่า โกโธดุมเมทะโคจโร ความโกรธเป็นอารมณ์ของคนมีปัญญาทราม มีนัยดังพรรณนามาด้วยประการฉะนี้